นะจ๊ะวันนี้ก็พบกับผมเลซี่อีกเช่นเคยนะคุณนะก็วันนี้ก็ผมก็มากับเกมเนาะ MYSTICAL Spirit นะจ๊ะหรือเกมใหม่ของค่าย PG นะจ๊ะ โหก็ใครที่แบบ ว่าแล้วก็ไปกันต่อเลยนะเปิดมา bet บาทเลยละกันนะจ๊ะเปิดมา bet บาทแม่งจะมาหรือเปล่าโอ้โหคือแบบยังไงต่อล่ะนะไหลนอกยาวๆ10หมุนก่อนนะจ๊ะคุณดู เปิดไปแบบสวยๆเบาๆนะคุณดูโอ้โหแม่งคือยังไงต่อ ไม้นี่ท้ายพายุหรือเปล่าล่ะโอ้โหแม่งมาตามนัด มอสตำนานแฮ่มาตามนัดมาตามนัดโอ้โหแม่งคือแบบมาดีนะคุณดูก็ใครที่แบบดูอยู่เนาะโอ้โหแบบ แนะนำก็เกมใหม่ของค่าย PG นะจ๊ะใครแบบสนใจเนาะอยากเล่นอยากตามนะตอนนี้เนาะก็ไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้นะคุณดูนะไปตามกันดู โอ้โหแม่งคือแบบยังไงบอกเลยว่างานนี้มาแบบเต็มคาราเบลจริงๆนะคุณดูอุ้ยไปต่อ มันมาหรือเปล่าล่ะ มันจะมาหรือเปล่าล่ะคุณดูโอ้เอาต่อเลยเนาะ bet บาทมาเต็มผม bet บาทแม่งคือแบบมาน้อยอ่ะ ผมบอกคุณดูแบบ bet บาทมาน้อยอยู่อ่ะ ไม่ค่อยโอเคสักเอาโอ้โหแม่งคืออ๋อไอ้เหี้ย หลายเกินน่ะ โหแม่งคือแบบมาผมว่ามันมาดีอยู่นะมา ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องโอ้ยสเกติ้วเข้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแม่งมาว่ะ โอ้โหแม่งยังไม่มาไม่เป็นไรนะจ๊ะปรับ bet ก่อนนะคุณดูไปกันที่ bet 10เลยนะจ๊ะคุณดู ติวเข้าให้นอนไหลนอกหนึ่งทีนะคุณดูนะ ไหลนอกทีซื้อต่อเลยนะหนึ่งไม้ของเราจัดไปจ้าคุณดู โอ้โหแม่คืองานนี้ยังไงต่อ โอ้โหไอ้เหี้ย อ้าวสเกตติ้วเข้าแล้วจ้าคุณดู ก็ใครที่แบบสนใจเนาะอยากตามไม่อยากตามบอกเกมใหม่ของค่าย PG นะคุณดูนะก็ไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้นะคุณดูนะลองไปตามกันดูนะโอ้โหไปต่อผมบอกเลยว่าฟิวเจอร์มาอย่างโหดโอ้โหเอาต่อเอาที่สวยจัดโอ้โหแม่ง ไว้มาเสร็จเต็มหน้าผมบอกแล้วงานนี้มันจ่ายเต็มคุณดูโอ้โหแม่งคือ ของใหม่อ่ะของใหม่อ่ะคุณดูของใหม่มาแล้ว Big V อย่างสวยอ่ะคุณดู Big V อย่างสวยบอกเลยว่ามางานนี้หวานเจี๊ยบอ่ะคุณดูโอ้โหแม่งคือแบบมาเต็มอยู่นะ ก็ใครที่แบบ ดูอยู่นะตอนนี้เนาะสนใจจะตามนะจ๊ะก็ไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วไปตามกันด้วยนะคุณดู งานนี้ยังไงก็หวานเจี๊ยบนะคุณดูโอ้โหแม่งมาเต็มแม่งมาเต็มนะจ๊ะคุณดูโอ้ไอ้เหี้ย บอกเลยว่างานนี้ยังไงก็มาแบบเต็มกราฟนะจ๊ะคุณดู โอ้โหแม่งมาอย่างสวยสวยจัด โคตรสวยจัด หวานเจี๊ยบเลยผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยคุณดูนะ ต่อเลยยาวก็แล้วกันนะคุณดูมาว่าแล้วก็ไปนะโอ้โหแม่งไปกันต่อเลยดีกว่าเนาะคุณดู ฟรีเกมยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับส่งทหารกันแล้วกันนะจ๊ะเออไอ้เหี้ยอ้าวโอ้โห เอ้ายังไงเบาๆก่อน เบาๆซะหน่อยนะคุณดู ไม้สุดท้ายมาสวยหรือเปล่าล่ะคุณ bet 10นะคุณดู bet 10แม่งคือแบบมันมาโหดอยู่นะเอ้ยเอ้ยเข้าไป ยังไงต่อละไม้นี่ บอกแล้วว่างานนี้ยังไงก็มาเต็มอยู่แล้วนะคุณดู ก็ใครที่แบบสนใจเนาะอยากตามก็ไปตามกันได้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคนดู ผมบอกเลยว่างานนี้ยังไงก็มาแบบเต็มคาราเบลโอ้โหไอ้เหี้ยเกิดเกิดแล้ว บอกเลยว่ากูเกิดแล้วงานนี้มาเต็มอยู่แล้วนะคุณดู ปิดจ็อบแบบสวยๆนะจ๊ะกันดูเอาอย่างเต็มอะเอาอย่างสวยอะกันดูมันเกินไปละมันเกินไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมบอกแล้วว่า โคตรจะมาดีขนาดนี้นะดูก็ใครที่แบบ ดูอยู่นะตอนนี้เนาะสนใจจะตามกับผมก็ไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วลองไปเปิดใจไปตามกันดูแหละ มาไหลนอกหนึ่งทีนะไหลนอกหนึ่งทีแบบหมดนะ ไปแบบหมด ไหลนอก30หมุนก่อนนะจ๊ะคุณดูไหลนอก30หมุนมาดูกันมาดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่าละโอ้โหมันจะมาเต็มหรือเปล่างานนี้ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอะงานนี้ยังไงก็หวานเจี๊ยบอยู่แล้วนะคุณดู โอ้โหไปกันต่อเลยยาวๆก็แล้วกันนะคุณดู ไปกันต่อแบบยาวๆเลยแล้วกันนะ สุดสวย อ้าวไหลนอกโหหนึ่งไม้ไม่มา โหแม่งสองไม้ยังไม่ตามสี่ไม้ก็ยังไม่เกิดโอ้โหเกินนะ โอ้โหเหี้ยยังไงโอ้ย แม่งไม่ยังไม่ลงอีก ลงสักตัวดิ ขอสักตัวหน่อย ขอสักตัวหน่อยดิโอ้โหแม่งคือแม่งยังไม่ตามเอ้ย มาปิดจ็อบแบบสวยๆกันแล้วกันนะคุณดู ขอปิดจ็อบแบบสวยๆซะหน่อย ไม่ตาม อ้าวสเกตติ้วเข้าแล้ว เย็ดเค โอ้โหแบบบอกเลยว่างานเนี้ยมันผมมาแบบเต็มคาราเบลซะจริงๆนะก็ดูนะข้อใครที่แบบดูอยู่เนาะสนใจจะตามเนาะสนใจตามก็ไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วลองเปิดใจไปตามกันดูเลยนะจ๊ะก็ดู โอ้โหแม่งมาต่อเอาอย่างดีจ้าโอ้โหคือยังไงล่ะจ่ายเสร็จแล้วไม่มา จ่ายเสร็จแล้วแม่งไม่มาแล้วโอ้โห เอาต่อ เอาเลยโอ้โหไอ้เหี้ยแบบยังไง คือแบบผมว่ามันจะเกลืออยู่อ้าวโอ้โหหน้าไฟมาปิดจ็อบหน้าไฟมาอย่างสวยผมบอกแล้วนะปิดจ็อบหน้าไฟมาอย่างสวยอยู่แล้วเอ้ยเขาให้ สุดสุดสุดติ่งกริ่งแมวนะจ๊ะคนดูมาพอแล้วก็ไป หมุนสุดท้ายจะมาหรือเปล่านะหมุนสุดท้ายแฟนสวยหรือเปล่าโอ้โหแม่งคือแบบมาเต็มเอาไอ้เหี้ย ไปจ็อบแบบสวยๆแล้วกันโอ้โห ไปจ็อบแบบสวยๆแล้วกันนะคนดูโอ้โหแม่ก็ใครที่แบบ สนใจนะสนใจเกมใหม่ของค่าย PG นะคุณดูก็ไปตามกันได้นะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะผมบอกแล้วมาแบบเต็มหน้า เต็มหน้าเต็มจอโอ้โหไอ้อ้าวโอ้โหแม่งไหลนอก ไหลนอกโอ้โหคือแบบ บอกเลยว่าสุดโต่งอ่ะ บอกเลยว่าสุดโต่งจริงๆนะคุณดูนะก็ใครที่แบบ สนใจนะสนใจอยากเล่นอยากตามนะตอนนี้เนาะก็ไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วไปตามกันดูเนาะเกมใหม่ของค่าย PG นะ ผมบอกเลยคือแบบมาดีสุดๆแล้วนะคุณดูโอ้โห มาดีแบบสุดๆแล้วอ่ะคือผมบอกแล้วว่ามาเต็มนะจ๊ะคุณดู ก็ เรียบเลยนะคุณดู กุยเอาเรียบเลยนะจ๊ะฟาดหน้า2,400เย็ดเค อ้าว ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ก็สำหรับวันนี้นะคุณดูผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณดูนะก็ใครที่แบบชอบเนาะอยากตามก็ตามกันได้นะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะคุณดูสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย